สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Y&N Service นะคะ ขอเสนอ Product นะคะ รุ่น Super Safe นะคะ อันนี้เป็นรุ่นเล็กนะคะ เล็กสุดของเราเลยนะคะ ความกว้างนะคะ 46 นะคะ ความยาวนะคะ 60 ความสูงนะคะ ความสูงด้านหลังเนี่ยค่ะ70เซนติเมตรนะคะ ตัวนี้เราทำจากเหล็กนะคะ กาวาไนซ์อย่างดีเลยนะคะ แล้วก็แผ่นอลูมิเนียมนะคะ แล้วก็เรามีโซลาร์เซลล์นะคะให้ 10 วัตต์นะคะ แล้วก็มีพัดลมระบายอากาศนะคะ ตัวนี้นะคะเราจะมีพัดลมระบายอากาศด้านหลังนะคะ เป็นสวิตช์ on off นะคะ เปิดกับปิดนะคะได้ ส่วนอันนี้เป็นตะแกรงนะคะ กระแกรงก็ขนาด 43 นะคะ คูณ 54 นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นนะคะตัวพิเศษเลยนะคะสำหรับครอบครัวไซส์พิเศษราคานะคะปกตินะคะ 5,400 บาทนะคะ ตอนนี้นะคะเราลดราคาเหลือ 3,900 นะคะ ถ้าใครเห็นคลิปนี้เราโทรมาเราจะลดพิเศษให้อีก 500ถึง1,000 บาทนะคะ แล้วบอกว่าได้ยินมาจากคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ